กสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนอีกคือเก่าครับผม มาพ้อกันยามมื้อแลงพี่น้องมาพ้อกันกับข้าวแลงอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้กิน มากิน พาลิ้นพี่น้อง พาลิ้น ใส่แตงกวา พาลิ้นใส่แตงกวามีแตงกวากินนำพร้อม นี่ นี่เลยพี่น้องนี่ พาลิ้นครับผม กับผักเกษตรเก่า แล้วผักมันสลัด มาลุยกันเลยพี่น้อง แตงกับ ปลาเป็นชิ้นชิ้นมาแล้ว นี่ลูกโดดลูกโดด มึงลูกโดดพี่น้องเงาเงา แต่ว่าเผ็ดอยู่ พริกปานเพิ่น มาลุยกันเลยผม พาลิ้นพาลิ้น อืม แซ่บตัวละ แซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บอยู่ครับผม มาพี่น้องมาเลย อืม มา ใบต้น นี่ยอด ยอดผักเกษตรพี่น้อง ใส่เด้อ ปาด แซ่บอยู่ แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ครับผมมาเด้อ อื้อหือ ลูกโดด เห็นหน่วยยาวๆยาวๆจังซี่ก็ เผ็ดอยู่เด้พี่น้อง เผ็ดดีอยู่ครับผม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บอยู่ครับผมมาเด้อ พาลิ้นหมูไหม แซ่บอยู่ครับผม อืม ไอ้หยอดปลากระเสียดไม่ยังไงกัน มาแล้ว นี่ โอ้ แซ่บอยู่ครับผมนี่ เดี๋ยวเที่ยวมึง อืม แตงกวาแก้เผ็ดพี่น้อง สุดยอดอีหลี เบ้อ แซ่บอยู่น้องอีหลี แต่อัน กินนำหมู่เพิ่นมีแต่เมียต้ม เพิ่นต้มเพิ่นลวกแล้ว มาจุแจ่ว บ้านเรามาเฮ็ดแบบว่าเป็น เฮ็ดพร้า อื้อ แซ่บอีกแบบหนึ่งพี่น้อง อ่าน้ำพร้า มันสิหอมหอมพริก หอมบักขั่วเนาะครับผม อืม แซ่บๆพี่น้องแซ่บอยู่ครับผม อืม โอ้ มัน เดี๋ยวรสชาติ เขาก็บอกหัวเลย อืม อันนี้อิ่มเลยพี่น้อง หมดแล้วครับลิ้นเนี่ยเติบอยู่ ได้หลาย กินเดียว ก็สำหรับมื้อนี้ก็ แซ่บคือเก่าพี่น้อง โอ้หอม มันเป็นเอารสชาติได้ รสชาติเนื้อ มันหอมมันกุย กุยได้รสชาติเนื้อเลย ถือกับอัน จะพริกป่นพริกป่นขั่วเองพี่น้อง พริกป่นเฮาเฮาซื้อบักพริกแห้งมามามาขั่วเอาเองครับผม มันสิหอมแล้วก็ข้าวคั่วเราก็คั่วเองตำเองพริกป่นเราคั่วคั่วเองตำเองมันจั่งหอมแซ่บ คือบ้านเราเลย แต่มื้อนี้ก็แซ่บๆอีกคือเก่าพี่น้อง ลิ้นหมู พาลิ้นหมูใส่แตงกวาผมแซ่บคือเก่า แซ่บ ก็มื้อนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับผม คลิปหน้ายังพ้อกันใหม่พี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันใหม่ครับผมคลิปหน้า คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ